เราอาศัยรู้ เพื่อทิ้งรู้ เพื่อรู้แจ้งตน อาศัยรู้อาศัยอะไรคะพระอาจารย์ทิ้งรู้ตัวไหน แล้วมันรู้ยังไง อันนี้กราบเลยค่ะกราบพระอาจารย์ได้โปรดนะเติมองค์ปัญญานะคะเติมปัญญาให้กับจิตของพวกเรานะองค์ความรู้ตรงนี้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อืม อืม โอเค พวกเราในที่นี้ พวกเราเริ่มต้นจากการที่ถ้าพวกเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์นะ ถ้าพวกเราเริ่มต้นจากการที่พวกเราเข้าใจว่าเราเป็นมนุษย์ พวกเราเริ่มต้นจากว่าตอนนี้กำลังรับรู้อยู่ เนี่ย พวกเรากำลังรับรู้อาศัยอาการรู้นี้อยู่ตลอดเวลาเลย นี่นี่พูดในเชิงแห่งความเป็นมนุษย์นะ ตอนนี้เราอาศัยอาการรู้อยู่ตลอดเลย รู้ผ่านทางตาเนี่ยมันก็มองอย่างเงี้ยมันก็รู้แบบเนี้ย รู้ผ่านทางหู มันก็รู้แบบเนี้ย ถูกไหม รู้ถึงเสียงเนี้ยนะ รู้ผ่านทางจมูกมันก็รู้แบบเนี้ย รู้ผ่านทางลิ้นมันก็รู้แบบเนี้ย เอาอาหารตักเข้าปากมันรู้แบบนั้นเลยอ่ะ มันรู้ของมันเองให้ตรงนี้แหละ ใครเห็นได้บ้าง แม้แต่มันรู้ผ่านทางร่างกาย มีลมเย็นลมร้อนผ่านมามันรู้ทันทีเห็นไหม พวกเราไม่ต้องไปฝึกอะไรทั้งสิ้น เราแค่สังเกตว่ามันรู้ของมันเอง ใครเข้าใจตรงนี้ แล้วเห็นลงไปว่า เอ้า ใช้ปัญญานิดนึง ใช้ปัญญานิดเดียว อย่าไปใช้ปัญญาเยอะ แค่เห็นลงไปว่า เอ้า เฮ้ย มันรู้ของมันเองเหรอ เฮ้ย เอ้า แล้วเราอยู่ไหน มันจะตีกลับมาถามข้างใน มันจะเกิดคำถามนี้ตั้งอยู่ข้างใน แล้วมันจะดิ้นรนหาคำตอบ เอ้า มันรู้ของมันเองจริงด้วย เอ้า มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วมันจะเกิดความรู้ขึ้นมาจากข้างในด้วยธรรมชาติของมันเองนะ มันจะปึ้ง โล่งระเบิดเลย พวกเราจะน้ำตาร่วงเลย แล้วเราจะงงตึ๊บเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย มันอะไรเนี่ย ร้องไห้ไม่หยุด น้ำตาไหลไม่หยุด ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่ามันไม่เหลืออะไรเลย มันโล่งไปหมดเลย ใหม่ๆงงตึ๊บเลยล่ะบอกให้ นี่ อาศัยรู้ เพื่อทิ้งรู้ เพราะว่าที่